สวัสดีค่ะ อยู่กับ Step9 นะคะ วันนี้ไม่ได้พามาชมพวกชุดล้อยางหรืออะไรนะคะ วันนี้พามาชมชุดแต่งรอบคัน HAMER กันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเกริ่นคร่าวๆก่อนคันนี้ลูกค้ารถอะทำมาอยู่แล้วเนาะก็คือล้อเนี่ยใส่เป็นสเปค 20 กว้าง 9 นะคะ ส่วนยางเป็นยางเบอร์ 33 นะคะ ตอนแรกเนี่ยลูกค้าไปตัดไปทำแต่งซุ้มที่อื่นมา แต่มันแบบมันแหว่งอะเนาะลูกค้าก็เลยบอกหยุดเลยไม่ต้องทำแล้วนะคะ ไม่ต้องทำแล้วทีนี้ลูกค้าก็เลยมาใส่กันชนหน้านะคะ เพื่อให้มันมีพื้นที่แล้วก็มาแต่งซุ้มที่ Step9 เก็บให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ แต่งซุ้มให้เรียบร้อยแล้วโอเค เพราะว่าในอนาคตลูกค้าจะเปลี่ยนแม็กด้วยให้มันกว้างกว่าเดิม โอเค เดี๋ยวพามาชมกันที่กันชนหน้ากันก่อนเลยนะคะ กันชนหน้ารุ่นนี้ของ HAMER นะคะ เป็นรุ่น Prime นะคะ Prime Series นะคะ ก็จะมีเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูบ้างนะคะ ก็จะมีมาพร้อมไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวนี่นะคะ ไฟตัดหมอกนี่นะคะนี่นะคะ ไฟเลี้ยวสองข้างนะคะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าเพิ่มตัวห่วงแบบพรีเมียมนะคะ ตัวนี้จะมี2สีให้เลือกนะ ระหว่างสีดำกับสีแดงลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ นี่แล้วก็มาดูกันเลย ตัวนี้เนี่ยกันชนหน้ามันจะมีตัวบังมาตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้พอเราใส่ล้อยางที่สเปคค่อนข้างใหญ่เข้ามาเนี่ย มันทำให้เวลาเลี้ยวติด ช่างเราก็ดำเนินการเก็บงานพับเข้าให้เรียบร้อยนะคะนี่ให้ลูกค้าใช้งานได้ไม่ติดนะ ยางจะได้ไม่เสีย แล้วก็คันนี้ลูกค้าเป็นคนรักรถเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าใส่ตัว underguard ข้างล่างด้วย แต่ว่า underguard มีผลิตมาแค่สีดำกับสีแดงนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นสีออกแนวแบบสีเทา คล้ายๆเทาแลมโบนะคะ เราก็ดำเนินการพ่นสีให้เรียบร้อย เดี๋ยวพาชมด้านล่างกันเลยเนี่ยค่ะ ตัว Under Protect นะคะ สวยงามมากๆพ่นให้เรียบร้อยนะคะ เป็นไอเทมที่คนรักรถต้องมีนะมาต่อกันที่บันไดข้างนะคะ บันไดข้างก็จะเป็นรุ่น Shadow Series นะคะ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆเลยเวลาเปิด นี่นะคะ จะมีไฟติดอย่างนี้ ตรงสัญลักษณ์โลโก้ HAMER นะคะตอนคืนนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวตกบันได ดีไซน์ค่อนข้างดูดีมากๆเลยนะคะ แล้ววัสดุก็จะเป็นเหล็กนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหักนะคะ ดีกว่าของเดิมแน่นอน โอเค แล้วก็มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นกันชนท้ายนะคะ จะมาพร้อมไฟถอยนะคะ แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนเนี่ยค่ะ ถ้าเราเปิดไฟหน้ารถก็คือเวลาเราขับรถตอนคืนเนี่ย มันจะมีไฟส่องป้ายทะเบียนอย่างนี้นะคะโอเค แล้วก็ลูกค้าซื้อเพิ่มก็คือเป็น accessory ตัวนี้เหมือนกันนะคะ นี่เลย ห่วงแบบพรีเมียมนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีมาต่อกันที่อีกชิ้นหนึ่ง สวยงามมากอันนี้ เพราะว่ารถหนูก็ใส่นะคะ Raptor ของเราก็ใส่เหมือนกัน แต่ว่าของเราจะเป็นรุ่น Warrior Series Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็น Warrior ธรรมดานะคะ นี่ จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะสำหรับ roll bar จะเป็น roll bar ที่แบบ ไม่ใช่เป็นท่อนเหล็กเหมือนตัวรุ่นเก่าๆนะคะ ตัวนี้มันจะมีความพิเศษตรงที่มันจะเป็นแบบตะแกรงรูๆอย่างนี้ ซึ่งมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ว่าหนูชอบแบบนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ วันนี้ก็ชมรอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Isuzu V-Cross แต่งแบบโหดๆเอาไว้ลุยป่าเลยนะคะ โอเค ไปแล้วเดี๋ยวพาชมคันถัดไป
Music.